เอาละครับและนี่ก็คือ วี ที อาร์ นะครับ แล้วก็เดี๋ยวช่วงนี้นะครับจะมาทำการเปิดตัวนะครับกับ COCO Bucket ครับ ซึ่งถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ของงานสำคัญในวันนี้ทำให้พวกเราเนี่ยนะฮะได้สดชื่นนะฮะแล้วก็อร่อยนะไปกับมะพร้าวน้ำหอมพันก้นจีบได้ง่ายมากยิ่งขึ้นครับก็เป็นเอกสิทธิ์ของทางบริษัท NC Coconut อีกเช่นเดียวกันครับ เป็นนวัตกรรมที่จะมาช่วยให้ชีวิตโดยเฉพาะชีวิตคนเมืองแบบเราๆเนี่ยนะฮะ ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ เดี๋ยวช่วงนี้ทางทีมงานนะฮะจะได้แจก COCO Bucket ให้คนละหนึ่งลูกนะครับ อ่า และพอแกะเข้าไปด้านในนะฮะจะไม่ได้มีเฉพาะตัวลูกมะพร้าวเท่านั้นนะครับ จะมีอุปกรณ์อยู่ทั้งหมด สอง ชิ้นด้วยกันนะฮะซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยก็จะคือชิ้นที่อยู่ในมือของผมนี้ครับทุกท่านครับ นี่เลยนะฮะอันนี้คืออุปกรณ์ที่สำคัญมากๆถือเป็นเอกสิทธิ์เฉพาะ NC Coconut นะครับที่เราจะใช้ในการเจาะ อย่างที่บอกเขาว่าไม่เฉาะเพียงแค่เจาะก็ได้ความสดชื่นครับ และช่วงนี้นะครับขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้บริหารและแขกผู้มีเกียรติให้เกียรตินั่งบนเวทีนะครับเพื่อทำพิธีเปิดตัว COCO Bucket ครับผมท่านแรกขอเรียนเชิญคุณณรงค์ศักดิ์ชื่นสุชน กรรมการผู้จัดการบริษัท NC Coconut ครับ ท่านที่สองครับเรียนเชิญผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรพีรศักดิ์ฉายประสาทคณบดีคณะเกษตรศาสตร์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมมหาวิทยาลัยนเรศวรครับท่านที่สามครับท่านดรสุรพลชามาศรองปลัดกระทรวงอุตสาหกรรมครับ ท่านที่สี่ครับคุณสิริพรวรกุลดำรงชัยผู้อำนวยการสถาบันวิจัยพืชสวนกรมวิชาการเกษตรครับ ท่านที่ห้าครับคุณหลิวหัวหยูครับกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัท ซี ซี ไอ ซี ประเทศไทยจำกัดครับ ท่านที่หกครับท่านอดิศักดิ์วรคุณพินิจครับนักวิจัยอาวุโส เอส ซี จี Packaging ครับ ท่านที่เจ็ดครับคุณท่านณรงค์ครองชนครับอดีตรองผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีครับ และท่านที่แปดครับคุณอภิสิทธิ์รู้ยืนยงจากบริษัทเดอะมอลล์กรุ๊ปครับผู้จัดการฝ่ายบริหารสินค้าตลาดสดครับเรียนเชิญครับ ท่านผู้บริหารนะฮะแล้วก็ท่านผู้มีเกียรติทั้งแปดท่านด้านบนเวทีนะครับก็จะร่วมทำพิธีเปิดตัว COCO Bucket และก็อุปกรณ์พิเศษของเราไปด้วยกันครับเดี๋ยวตอนนี้เรียนเชิญทุกท่านนะครับแกะถุงได้เลยครับ ท่านผู้มีเกียรติที่อยู่ด้านล่างครับสามารถแกะถุงได้เลยนะครับเพราะเดี๋ยวเราจะทำการเจาะไปพร้อมๆกันครับ ด้านในจะมีอุปกรณ์อยู่ทั้งหมดสองชิ้นครับคืออุปกรณ์ชิ้นนี้นะฮะที่ใช้ในการเจาะและอีกหนึ่งชิ้นคือหลอดครับณตอนนี้อย่าเพิ่งเจาะนะครับอย่าเพิ่งเจาะนะฮะเดี๋ยวให้ทุกท่านเตรียมพร้อมกันก่อน อพอเห็นอุปกรณ์ด้านใน แกะซองออกได้เลยนะฮะแต่ว่าก่อนที่จะไปเห็นอุปกรณ์ด้านในท่านต้องแกะถุงของ COCO Bucket ของเราก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวทีมงานช่วยเก็บถุงที่ทางท่านประธานและท่านผู้บริหารรวมไปถึงท่านผู้มีเกียรตินะครับ ได้แกะแล้วเรียบร้อย พี่ๆสื่อมวลชนแล้วก็ผู้ร่วมงานทุกท่านด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะทำการ เจาะไปพร้อมๆกันครับเพื่อเป็นการเปิดตัวอุปกรณ์พิเศษ ต้องบอกว่าชิ้นเล็กๆตัวนี้แหละฮะที่ทำให้คุณเนี่ยสามารถทานน้ำมะพร้าวน้ำหอมได้อย่างโอ้โหง่ายดายมากๆปกติแล้วเนี่ยบางทีเราซื้อมาจากศูนย์การค้าหรือว่าตามร้านสะดวกซื้อเนี่ยเขาจะไม่มี การเฉาะให้นะฮะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับอย่างน้อยๆเราทานน้ำก่อนเนื้อที่เหลือเนี่ยเรายังเอาไปทานที่บ้านได้นะฮะแต่ถ้าเกิดว่าไม่มีอุปกรณ์ช่วยแบบนี้เนี่ยไม่ได้ทานทั้งน้ำและเนื้อนะครับ เอาละฮะทุกท่านครับเดี๋ยวก่อนเจาะขออนุญาตชูนะครับอุปกรณ์พิเศษของเราก่อนครับอ่าชูมาหน่อยครับ จับทางด้านล่างนะฮะตรงแบนๆนี้ขึ้นมาครับแล้วก็เดี๋ยวให้สื่อมวลชนได้เก็บภาพครับ ทั้งแปดท่านด้านบนเวทีนะครับจับด้านล่างแบนๆนะครับแล้วก็ชูด้านแหลมๆขึ้นครับแล้วก็หันหน้าไปทาง พี่ๆช่างภาพสื่อมวลชนนะครับ แล้วก็ท่านผู้มีเกียรติด้านล่างด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะทำการนับถอยหลังไปพร้อมๆกันนะครับ เอาละฮะแล้วก็ที่อยู่บริเวณลูกมะพร้าวจะมีสติกเกอร์อยู่นะครับเดี๋ยวท่านดึงสติกเกอร์ออกได้เลยครับที่ปิดอยู่ตรงนั้นเนี่ยนะฮะจะเป็นส่วนที่ปิดบริเวณเนื้อนะฮะเนื้อของมะพร้าวซึ่งท่านสามารถจะเจาะได้ง่ายแต่ว่าอย่าเพิ่งเจาะนะครับดึงสติกเกอร์ออกรอไว้สักครู่ครับเดี๋ยวเราจะเจาะพร้อมๆกันนะครับ ส่วนหลังจากการเจาะเสร็จแล้วเรียบร้อยเราจะเสียบหลอดเข้าไปนะฮะแล้วก็สามารถดื่มได้เลยทันทีนะฮะแต่ว่าตอนนี้อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเจาะนะครับเดี๋ยวเรานับถอยหลังพร้อมกันนะครับเอาละฮะตอนนี้ถ้าเกิดทุกท่านพร้อมแล้วครับขออนุญาตเริ่มต้นที่สิบครับ สี่ สาม สอง หนึ่งเจาะได้เลยครับ หลังจากเจาะแล้วนะฮะเสียบหลอดเข้าไปแล้วดื่มได้เลย ทันทีครับรับความสดชื่นสดใหม่เหมือนตัดจากต้นนะฮะจาก COCO Bucket นะฮะโดย NC Coconut ของเราได้เลยครับ โอ้โห แล้วก็ท่านผู้บริหารพร้อมกับท่านผู้มีเกียรติด้านบนเวทีทั้งแปดท่านนะฮะขออนุญาตถ่ายภาพสักครู่นะฮะเดี๋ยวขอเป็นท่าท่าดูดมะพร้าวพร้อมกันก่อนนะฮะ อ่าเดี๋ยวสักครู่นะครับเดี๋ยวให้ ให้อีกสองท่านได้เตรียมความพร้อมก่อนนะครับ ส่วนด้านล่างครับ เจาะเสร็จแล้วเสียบหลอดแล้วดูดได้เลยครับรับความสดชื่นไปพร้อมๆกันครับอ่ะขอเป็นช็อตดูดก่อนเลยครับท่านผู้มีเกียรติด้านบนเวทีทั้งแปดท่านนะครับ ส่วนอีกหนึ่งช็อตขอเป็นถือครับเป็นถือถือเฉยๆครับถือบริเวณอ่าบริเวณตรงอกนะระดับอกครับผม แล้วก็อีกหนึ่งช็อตมือซ้ายเป็นกดไลค์ครับผมมือซ้ายกดไลค์ มือซ้ายกดไลค์มือขวาถือลูกมะพร้าวมือซ้ายกดไลค์นะครับ โอเค ครับผมพี่หนุ่ยครับมือซ้ายกดไลค์ครับผมกดไลค์ ทางภาพสื่อมวลชนเตรียมนะครับ ครับผมกราบขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงครับผมขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งด้วยครับกับนวัตกรรมใหม่ของเราฮะ COCO Bucket อุปกรณ์ที่จะมาช่วยทำให้ชีวิตของเราง่ายมากยิ่งขึ้นกับการดื่มมะพร้าวสดๆจากลูกนะฮะโดย NC Coconut ครับแล้วก็เดี๋ยวเรียนเชิญนะฮะทั้งเจ็ดท่านพักผ่อนด้านล่างก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวเรียนเชิญพี่หนุ่ยอยู่ต่อด้านบนเวทีครับ และงานวันนี้ของเรานะฮะก็มาถึงช่วงท้ายแล้วแต่ว่าหลังจากจบงานแล้วเรียบร้อยนะฮะพี่ๆสื่อมวลชนท่านใดนะครับอยากจะถ่ายภาพหรือว่าอยากจะสัมภาษณ์ท่านผู้บริหารแล้วก็ท่านอาจารย์นะครับเดี๋ยวเรียนเชิญที่ backdrop บริเวณด้านหน้างานนะครับหลังจากที่จบงานแล้วเรียบร้อยครับ เอาละฮะแล้วก็เดี๋ยวช่วงนี้เรามี วี ที อาร์ ให้ทุกท่านได้รับชมกันครับ เอาละครับทุกท่านก็ได้รับความสดชื่นกันไปแล้วนะครับและช่วงนี้ครับขอเรียนเชิญคุณณรงค์ศักดิ์ชื่นสุชนครับกรรมการผู้จัดการบริษัท NC Coconut ครับให้เกียรติกล่าวอะไรสักเล็กน้อยนะฮะกับผู้ที่มาร่วมงานในวันนี้ครับเรียนเชิญครับ
ครับผม ในนามของบริษัท NC Coconut จำกัดนะครับ ก็ ขอขอบคุณ ท่านสุรพลสามารถท่าน รองปลัดกระทรวงอุตสาหกรรม อาจารย์ธีรศักดิ์นะครับ ที่ทำให้งานนี้สำเร็จ แล้วก็ขอบคุณท่านผอนะครับ แล้วก็ท่านรองณรงค์และพี่ชายของผม แล้วก็ แขกผู้มีเกียรติทุกท่านในนี้นะครับ ที่ เป็น ที่ให้เกียรติมาในงานวันนี้ ผมขอขอบคุณมากๆ ในนี้มีทั้ง ผู้มีอุปการะคุณ สำคัญสำคัญมากๆเลยที่ทำให้ มี เอ็น ซี ได้สามารถดำรงเติบโตมาถึงทุกวันนี้ เพราะว่าผู้มีเกียรติในนี้หลายๆท่านที่ ช่วย สนับสนุน เป็นแรงผลักดัน ในด้านต่างๆทำให้ เอ็น ซี Coconut มีที่ยืนจากเกษตรกรตัวน้อย วันนี้เราสามารถ พาชุมชนของเรา ดำเนินของเราราชบุรีของเรา ให้ส่งสินค้าในพื้นที่ของเรา ไปสู่ตลาดโลก แล้วก็ ทำให้สินค้าของเราเนี่ยขยายเติบโตขยายฐาน เมื่อก่อน มะพร้าวน้ำหอมปลูกเพียงแค่ดำเนินสะดวก ปัจจุบันต้องบอกว่าปลูกกระจายไปทั้งจังหวัดราชบุรีแล้ว แล้วก็ ตลาด เมื่อก่อนที่ที่ที่รับซื้อสินค้าจากเราเนี่ยมีไม่มากนัก ปัจจุบันต้องบอกว่า ใหญ่มากๆ จนผมคุยกับเพื่อนชาวจีนด้วยกันเนี่ย เราบอกว่าไม่ต้องมาแข่งไม่ต้องมาแย่งเลยตลาดมันใหญ่ดูว่าเราจะพัฒนาตัวของเราเองอย่างไร ให้ไปตอบโจทย์กับลูกค้า ถูกใจลูกค้ามากที่สุด วันนี้จึงมีที่เราคิดขึ้นมาคือ อันแรกเลย พันธุ์อย่างที่ท่านผอ.กล่าวถึงพันธุ์คือหัวใจสำคัญ เรามีพันธุ์ที่ดี เราก็มีชัยไปฝากครึ่งแล้ว สินค้าเราดีตั้งแต่วัตถุดิบ วัตถุดิบดี เอ็น ซี โคโคนัทดำรงอยู่ได้ เพราะว่าหนึ่งเราเป็นเกษตรกรเรารู้ว่าต้องไปสอยมะพร้าวตอนไหน เราโตมาในเด็กสวนมะพร้าวเนี่ยมะพร้าวอยู่บนต้นไม่ได้อร่อยทุกเวลาอย่างนี้ เราเก็บเร็วไปก็เปรี้ยว เราเก็บช้าไปก็ซ่าไม่อร่อย เรารู้เวลาต้องไปเก็บตอนนี้ลงมาแล้วถึงอร่อย แล้วก็พันธุ์ดีเสร็จแล้ว เรื่องของการตลาดอีก จากเกษตรกรเราจะไปสู่ผู้กินเนี่ย ผู้กินมีทางเลือกมากมายเราจะครองใจเขาได้ยังไงนอกจากรสชาติแล้วณวันนี้ที่เราเกิด COCO BUCKET เพราะว่าทำให้กินง่ายขึ้นเราต้องการเพิ่มความสะดวกสบายต่อผู้บริโภค เราเรียนรู้ว่าเราเดินทางเยอะ ในประเทศ แถบยุโรปแถบอเมริกาเนี่ยเขาไม่ได้ชอบมะพร้าวแบบลูกแบบนี้เขาชอบความง่ายชอบกินจากขวด ฉะนั้นเราต้องผลิตสินค้าแบบขวดไปขายเขา แต่ในเอเชีย โดยเฉพาะจีนหรือฮ่องกงหรือในโซนเอเชียด้วยกันเนี่ยเขาชอบการกินจากลูก เราทำไงให้ลูกกินง่ายที่สุดมะพร้าวน้ำหอมเป็นผลไม้เปลือกแข็งจะใช้อีโต้จะใช้มีดอะไรพวกกินยากไปหมดเลยเราเลยคิดสิ่งนี้ขึ้นมาปัจจุบันเราจด อนุสิทธิบัตรเรียบร้อยแล้วพร้อมที่จะไปลุยตลาดโลกเราทำสิ่งนี้เพื่อตอบโจทย์ความง่าย วันนี้ก็ ขอบคุณพี่ๆหลายๆท่านรวมทั้งทีมน้องๆด้วย ถุงสวยๆนี้จาก เอส ซี จี ต้องขอโปรโมทหน่อย <laughs> กล่องสวยๆก็ เอส ซี จี นะครับในนี้ทีม เอส ซี จี มามามาเยอะเลยแล้วก็ปัจจุบันสินค้าของ เอ็น ซี Coconut มีวางขายใน ในโลตัสปัจจุบันเปลี่ยนชื่อเป็นโลตัสแล้วแล้ววันนี้ทางผู้บริหารของทาง กูเม่มาร์เก็ตของทางเดอะมอลล์ก็มาด้วยเราหวังว่า COCO BUCKET คงจะมีโอกาสได้ไปวางขายใน กูเม่มาร์เก็ตนะครับซึ่งปัจจุบัน เอ็น ซี ของเราก็วางขายอยู่แล้วสอง สอง เอส เค ยู อยากจะมี เอส เค ยู ต่อต่อไป <laughs> ครับผมก็ วันนี้ขอขอบคุณ ทุกท่านมากๆสิ่งที่ผมต้องขอบคุณก็คือ ทีมบริหารของผมด้วย มีน้องชายของผมสองท่านมีเพื่อนรักของผมและมีภรรยาผมด้วยที่ทำให้ เอ็น ซี Coconut แข็งแกร่งแข็งแรงแล้วก็เติบโตมาถึงทุกวันนี้รวมทั้งทีมงานน้องๆในบริษัทผมด้วย ทั้ง ทุกแผนกที่เรา ทุกคนเป็นคนในพื้นที่ ทุกคนเรียนจบก็ไม่ต้องไปหางานทำเพราะ เอ็น ซี Coconut เป็นบริษัทในพื้นที่ที่สามารถดูแลจ้างงาน จัดหางาน สามารถทำให้ไม่ต้องเกิดการเดินทางที่ไกลแล้วก็ รายได้ไม่ต้องเสียค่าที่พักไม่ต้องเสียค่ารถค่าอะไรนะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านมากๆนะวันณวันนี้ขอบคุณจากใจจริงขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณท่านผู้บริหาร เอ็น ซี ครับแล้วก็เดี๋ยวเรียนเชิญพี่หนุ่ยอยู่ด้านบนเวทีต่อก่อนนะครับแล้วก็ช่วงนี้ครับเรียนเชิญคณะผู้บริหารนะฮะจาก เอ็น ซี Coconut นะครับให้เกียรติถ่ายภาพด้านบนเวทีครับเรียนเชิญครับ เรียนเชิญเลยนะครับคณะผู้บริหารทีมผู้บริหารนะฮะจาก เอ็น ซี Coconut ครับ ครับผมแล้วก็เดี๋ยวหลังจากนี้นะครับทางบริษัท เอ็น ซี Coconut นะครับก็จะมีของที่ระลึกนะครับมอบให้กับทางผู้ที่มาร่วมงานด้วยนะครับเดี๋ยวก็ขอเรียนเชิญรับได้ที่บริเวณด้านหน้า backdrop นะครับที่อยู่บริเวณด้านหน้างานของเรานะครับ ส่วนช่วงนี้นะครับเรียนเชิญท่านผู้บริหารนะครับถ่ายภาพด้านบนเวทีนะครับ และวันนี้นะฮะก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับทุกๆท่านนะที่สละเวลามีค่ามาร่วมงานนะครับ ขอบพระคุณท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์พีรศักดิ์ผายประสาทเป็นอย่างสูงนะครับที่ได้ สร้างความสำเร็จในวันนี้นะฮะร่วมกับทาง เอ็น ซี Coconut ของเรานะครับ กราบขอบพระคุณท่านดอกเตอร์สุรพลชามาเป็นอย่างสูงนะครับรองปลัดกระทรวงอุตสาหกรรมครับ ขอบพระคุณคุณสิริพรวรกุลดำรงชัยผู้อำนวยการสถาบันวิจัยพืชสวนกรมวิชาการเกษตรด้วยนะครับ ขอบพระคุณคุณหลิวหัวหยูนะครับ แล้วก็เรียนเชิญทุกท่านนะครับผมทั้งเจ็ดท่านนะฮะร่วมถ่ายภาพด้านบนเวทีครับ เรียนเชิญนะครับ ท่านอาจารย์พีรศักดิ์นะครับคุณสุรพลนะครับคุณหลิวหัวหยูนะครับคุณสิริพร ท่านอดิศักดิ์นะฮะคุณณรงค์แล้วก็ท่านอภิสิทธิ์ด้วยนะครับเรียนเชิญด้านบนเวทีครับขออนุญาตเก็บภาพอีกครั้งหนึ่งนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปทำการมอบของที่ระลึกนะครับบริเวณ backdrop ด้านหน้างานครับซึ่งวันนี้ทาง เอ็น ซี Coconut ของเราเนี่ยมีของที่ระลึกมอบให้นะฮะนั่นก็คือผลิตภัณฑ์จากบริษัทของเราเองนะครับโอ้โหต้องบอกว่าผลิตภัณฑ์ของ เอ็น ซี Coconut เนี่ยนะฮะมีหลากหลายอย่างเลยนะฮะที่เป็นผลิตภัณฑ์แปรรูปจากมะพร้าวน้ำหอมนั่นเองครับท่านไหนที่อยากจะลองชิมนะครับบริเวณด้านหน้างานมีให้ชิมนะครับรวมไปถึงมะพร้าวน้ำหอมผสมกัญชงด้วยนะฮะผลิตภัณฑ์ที่เรากำลังทำการพัฒนาอยู่นะครับแล้วก็ในอนาคตอันใกล้นี้เนี่ยนะฮะก็น่าจะได้รับการรับรองจากอย.แล้วก็สามารถวางจำหน่ายได้ครับ สักครู่นะครับเดี๋ยวขออนุญาต เอาขวดนะฮะของเอ็นนายน้ำ หอมนะครับ ผลิตภัณฑ์ที่เป็น พระเอกหรือว่าเป็นตัวเด่นของเราเลยนะครับ ซึ่ง ตัวนี้เนี่ยนะครับ รสชาติจะเหมือนตัดสดใหม่จากต้นออกมาจากทลายเลยนะฮะซึ่งเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจแล้วก็อีกหนึ่งนวัตกรรมของเรานะครับ ตอนนี้มีวางจำหน่ายแล้วด้วยนะฮะ ครับขออนุญาตนะครับทุกท่านถือขวดนายน้ำหอมนะครับ เราจะถือด้วยมือขวานะครับ แล้วก็พี่ๆสื่อมวลชนนะครับ ถ้าเกิดว่าอยากจะสัมภาษณ์นะฮะหรือว่าถ่ายรูปท่านผู้บริหาร แล้วก็ท่านผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานในวันนี้นะครับ ก็หลังจากเสร็จสิ้นพิธีการเดี๋ยวเรียนเชิญบริเวณด้านหน้างานบริเวณ backdrop นะครับ สามารถ ถ่ายภาพแล้วก็สัมภาษณ์ท่านผู้บริหารได้เลยนะครับ หรือว่าอยากจะขอข้อมูลเพื่อไปทำสื่อประชาสัมพันธ์ต่างๆ ก็สามารถสอบถามข้อมูลได้กับทางทีมงานของ NC Coconut เลยนะครับ
รูปนี้แช่หน่อยไหม เออดีไว้มีถุง ไปไหนพกถุงไว้ดีนะ
ครับผมกราบขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงครับที่สละเวลามีค่านะฮะมาร่วมแสดงความยินดีกับงานของเราในวันนี้นะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับกับงานแถลงข่าวการวิจัยพัฒนามะพร้าวน้ำหอมเพื่ออุตสาหกรรมของบริษัท NC Coconut จำกัดครับ และคณะเกษตรศาสตร์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมมหาวิทยาลัยนเรศวรครับ แล้วก็เดี๋ยวเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรตินะฮะทั้งเจ็ดท่านนะครับ รับของที่ระลึกนะฮะบริเวณ backdrop ด้านหน้านะครับ ซึ่งวันนี้ทาง NC Coconut ของเราเนี่ยมีความยินดีนะอยากจะมอบผลิตภัณฑ์ดีๆจากทาง